วันอาทิตย์นี้พี่เพชรสมานพี่มองไงบ้าง เพชรสมานมองไงบ้างวันอาทิตย์นี้
มันหวง
อ๋อ
เข็มขัดเส้นนี้มันหวง
หวง เข็มเพชรสมานนี่หวงเข็มขัด
ครับ
ซุปเปอร์เจ๋งหวงผู้หญิง
ใช่
อาจารย์หินหวงอะไรครับ
หวงตัวเอง
หวงตัวเอง นั่นแหละไม่ยอมเสียตัวง่ายๆ <laughs> เอาเขาหวงเข็มขัดเส้นนี้
เออ
เนาะ
เพราะเส้นแรกของมันไงมันหวง
ถ้าป้องกันแชมป์นี่ได้ตังค์เยอะไหมช่อง7เนี่ย
น่าจะเยอะอยู่เกือบแสนอะ
จริงเหรอป้องกันก็ได้เป็นแสนเหรอพี่โอ้ยอันนี้น่าจะไม่ได้หวงเข็มขัดแล้วล่ะน่าจะหวงเงินรางวัลมากกว่า
ครับ
<laughs> ป้องกันครั้งแรกด้วย
เพราะ ป้องกันเสร็จเขาจะบวชนะ
เอาจริงเหรอ เอาเสร็จไปนี่จะบวชเลย พี่ปานเทพมันใหญ่มากเลยนะ
สูง สูง สูงยาวเลย
ทรงนี้เป็นไงบ้างพี่ดูว่าเราแพ้ทางกันไหม
ไม่น่ามีปัญหา
ถ้าแบบพระจันทร์ฉายมีปัญหาแน่
ครับ
ถ้าแบบปานเทพไม่น่าจะมีปัญหาเนาะ
ครับ
แล้วดูว่าเอาอาวุธอะไรไปชนะดิ
ไอคิวมันเนี่ย
สมองมวย IQ มวย
สมองไอคิวมวยมัน
ไฟก่อนลาบวช
ครับ
ต้องสวยๆเนาะ
ต้องสวยๆ
ถ้าได้รางวัลเที่ยวนี้แสนกว่าบาทนี่จะแบ่งให้พี่ 80,000
เออ <laughs> ดี
พูดดีไหมผมพูดดีไหม
ดีดีดีเออจัด จัดให้จัดเด็ก
สวัสดีครับสุดท้ายผมฝากไว้ด้วยนะครับแหมเล่นมวยยุคนี้อย่าไปแช่อย่าไปโชว์ครับออกตัวหน่อยนะครับพักยกเอกชุมพรระบบอัตโนมัติครับ add ไลน์ไปเลยนะครับเข้าที่ไลน์ add ไปเลยครับ @aek86 นะครับ @aek86 ใส่ at ข้างหน้าตัว A ตัว E ตัว K 86 นะครับฝากถอนโอนไวครับเรื่องของการเงินไม่ต้องกลัวนะครับมั่นคงแน่นอน 100% หายห่วงผมการันตีเองครับทุกบาททุกสตางค์ของท่านนะครับทุกการบริการผมดูแล 1,000,000%ครับย้ำนะครับ @aek86 นะครับพักยกเอกชุมพรเป็นระบบอัตโนมัติครับ add ไปเลยนะครับหรือว่าสแกน QR code ที่อยู่ด้านข้างผมครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ